กลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith ในช่วงที่ สอง แล้วนะครับมาช่วงที่แล้วเรา
ครับผม
test ความฟิตไปแล้วกับ VO2MAX
อีกอันหนึ่งที่เราต้องมา
นะ
test กันก็คือเรื่องของ balance
ครับ
การสมดุลของการทรงตัวของร่างกายเราครับ
จริงๆไอ้เจ้า Balance Test เนี่ยเรามีหลักการยังไงบ้างครับพี่
ครับ คือในเรื่องของการทรงตัวของร่างกายเนี่ยมันจะมีส่วนที่สัมพันธ์กับเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องหนึ่งแล้วก็สัมพันธ์กับเรื่องของระบบประสาทเรื่องหนึ่ง
อืม อืม ครับ
นะครับงั้นเจ้าเครื่องนี้เราก็จะใช้ในเรื่องของถ้าเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ
ครับ
ก็จะใช้ในนักกีฬา
อืม
นะฮะหรือว่าคนที่เคยได้รับการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะที่เท้าที่ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ อ๋อก็มาเช็คดูว่าตอนนี้
ใช่
balance ดีหรือยัง
ใช่โดยเฉพาะถ้ายิ่งนักกีฬาหรือว่าคนที่ให้ความสำคัญเรื่องของกีฬาเนี่ยก็จะยิ่งสำคัญมาก
อย่างนี้เหรอ ครับ อ่า แล้ววันนี้นะครับเราก็ยังมีแขกรับเชิญของเราเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
อืม ครับผม
ก็คือน้องวีนัสนั่นเองนะครับ จริงๆไอ้เจ้า Balance Test เนี่ยคงไม่มีใครอธิบายได้ดีกว่าคนที่ใช้เสมอใช่ไหมพี่นะครับถามจากน้องวีนัสดีกว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็เครื่องนี้จะมี สอง โหมดค่ะ ก็คือมีโหมดฝึกก็คือโหมด
อืม
training กับโหมด
อ๋อสำหรับฝึกได้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็โหมด
นะครับ
test ก็คือโหมดทดสอบ
สำหรับทดสอบก็ได้เหมือนกันอ่า
ใช่ค่ะซึ่งส่วนใหญ่ที่ใช้บ่อยก็คือจะเป็นโหมดทดสอบที่ใช้ทดสอบกับนักกีฬาหรือว่าคนบาดเจ็บที่เสี่ยงต่อการหกล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม โอ้โหงั้นเราลอง test กันดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
เอาโอ๊กก่อนเลย
อืม
โอเค
ผมเลยเหรอ
เอาโอ๊กเลยอ่า
โอ้โหยินดีครับแหมในฐานะพิธีกรนะครับ
ค่ะ
เอาไงก่อนก็ต้องเป็น testing ใช่ไหมครับ
ค่ะต้องยืนด้วยเท้าเปล่าค่ะ ต้องถอดถุงเท้ารองเท้าค่ะ
ครับผม
แล้วก็ยืนในจุดที่คิดว่าสบายที่สุด แล้วก็มั่นคงที่สุดนะคะ อ่า เราก็เลือกโหมดค่ะ อย่างหมอโอ๊กนี่ต้องใช้โหมดนักกีฬาค่ะหมอโอ๊กยืนเท้าขวาอยู่ก็ใช้โหมดด้านขวาเท้าขวา
อือหือ ครับ
อันนี้จะเป็น foot angle นะคะ ก็ใช้มุมของปลายนิ้ว
นี่มีการบังคับได้ด้วยเอาละ
อ่านี่ค่ะ
นี
ใช้ได้ค่ะ
่
ถือว่าโอเคเลย โอเคค่ะ เราก็จะมีผลสรุปให้ค่ะ แล้วเราก็จะมีการปริ้นผลส่งหาให้กับคนไข้
อ๋อครับ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วสกอร์ออกมาก็คือจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะมีสกอร์ที่เราทำได้ แล้วก็มีแบบ normal score ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อันนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลยใช่ไหมครับผลอันนี้
ก็มันจะมีผลสามด้านนะคะ ก็คือจะดูผลโดยรวมของ
ครับอืม การทรงตัว
การทรงตัวค่ะ
อ่า
ครับ
ก็สกอร์ normal score ของหมอโอ๊คที่คนได้ก็อยู่ที่ สามจุดเก้า แต่ว่าหมอ
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
อ้าวเป็นอย่างนั้นไป
ได้หนึ่งจุดหนึ่ง
<laughs>
ค่ะ แล้วก็
อืม
เอา
อันนี้เหมือนเป็นวัดข้างเดียวไงค่ะต้องวัดสองข้าง
ครับ
แล้วก็ anterior posterior
อืม
อ๋อ
ก็คือหน้าหลังการทรงตัวหน้าหลัง
อืม
ก็
ครับ
อืม
ก็ สามจุดเจ็ดกับศูนย์จุด
ย่ำแย่เลยทีเดียว
ไปฝึกมานะครับไป
เก้าอ่า
<laughs> ต้อง
ฝึกเพิ่ม
อาจ
ไปฝึก
เติมนะ
จะเดิน
มา
ครับ
เยอะหรือเปล่าคะวันนี้ล้า
ใช่ครับ
อืม
อะไรอย่างนี้
อ่า
เอาละครับมาเลยตามพี่แล้วครับเออ
ตามผมแล้วนะโอเคได้อ่า
เอาใส่ชื่อก่อนนะครับ
อ่า
อ่าโอเคเอาชื่อเล่นแล้วกันนะ
ครับ
ได้ค่ะ ทัช กดนิดนึงค่ะ โอเค
ไม่ใส่อายุได้ไหมเนี่ย
ก็ธรรมชาติค่ะ
ยากนะเนี่ย
ซ้ายก็จะสกอร์ไม่เท่าขวา
ปวดหลังเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ก็โอเคอยู่
โอ้ต้องมาลอง test ดูนะครับเพราะว่าจะรู้สึกเลยนะว่า
ครับ
บางทีแค่เรายืนนิ่งๆเนี่ยเราเราก็ไม่รู้นะว่าน้ำหนักเรานี่ถ่ายไปไหน
อ่า ใช่
เมื่อกี้ผมมาจุดนิ่งนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมต้องใช้ความพยายามมากอะเพราะว่าน้ำ
ค่ะ
อืม
หนักผมถ่ายไปมาไปมาอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เออน่าจะ
มันมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
อืมใช่
อ่าเราต้องมีการเกร็งกล้ามเนื้ออยู่ตลอด
ครับนี้แปลว่าก็ตกมีนทั้งคู่เลยสิครับ <laughs> ในกรณีที่ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ มีความแข็งแรงที่น้อยเกินไปกว่ามาตรฐานในบางด้านเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างที่เราเคยเห็นนะครับ
อืม
ก็อย่างแรกค่ะ เขาเรียกความสามารถในทางกีฬานั้นมันก็จะจะด้อยกว่าคนอื่นเขาเรียก
อื
performance ก็คือจะต่ำนั่นเอง
ม ครับ
แล้วก็การพัฒนาทักษะในด้านอื่นๆ
ครับ
ในกีฬานั้นที่ตัวเองเล่นอยู่เนี่ยก็อาจจะช้า
อืม
เขาเรียกว่าก่อนจะพัฒพัฒนาทักษะ
เออเนาะ
อ่า
เฉพาะกีฬาต้องพัฒนาความแข็งแรงพื้นฐานก่อน
ครับ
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 อ่าต้องหัวใจแข็งแรงต้องกล้ามเนื้อแข็งแรง
อืม
อืม
มีความยืดหยุ่นอย่างเงี้ย
ครับ เอาละครับแหมฟังดูแล้วเนี่ยความแข็งแรงมันมีเยอะเหลือเกิน ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่แข็งแรงแน่นอนทุกคนอยากเป็นอย่างนั้น
อ่า
ที่มีศักยภาพร่างกายครบทุกด้านเลยเนี่ย เราจะต้องทำไงบ้างครับ
ก็เบื้องต้นค่ะเราต้องทำการประเมินสมรรถภาพด้านทุกๆด้านอย่าง
อืม
เขาเรียกว่าพื้นฐาน
อืม
ของร่างกายก่อนเช่นความแข็งแรงกล้ามเนื้อ
ครับ
อืม
แขน
ครับ
ขาลำตัวอ่าแล้วก็วัดความแข็งแรงของหลอดเลือดหัวใจอ่าอย่าง
อ่า
อืม
เช่นการวัด VO2MAX อ่าแล้วก็วัดความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ
อ่า
อืม
อืม
อ่าอย่างเช่นถ้าก้มแตะปลายเท้าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ ครับ แล้วก็การทรงตัวแบบนี้
อืม
ใช่ค่ะก็จะวัด
นะครับอ๋อ วัดแล้วรู้ว่าจุดอ่อนคืออะไรหลังจากนั้น
ใช่ค่ะ เราก็จะออกแบบโปรแกรม
อ่า
อ่าหรือว่าทำการเสริมสร้างในโดยที่เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเสริมสร้างเอ่อในภาพรวมใช่แต่ว่าต้องเน้นไปที่จุดจุดที่เราวีค
อืมคือที่นี่ที่นี่
จุดที่
อ๋อ
ออกแบบให้เลยว่าเฉพาะตัวเลยว่าของคุณคนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่าง
ครับ
เหมาะกับอันนี้
ใช่ค่ะอย่างบางคนทดสอบมาปุ๊บอ่า
อ่า
อืม
ขาอ่อนแรง
อืม
ต้องออกทุกส่วนค่ะแต่ว่าก็จะเน้นขาเยอะ
อืม
เป็นพิเศษ
หน่อย
อ่า
นะครับ ก็เห็นเลยว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากๆเลย โอ้โห นี่ได้ทดสอบนะครับ ได้ความรู้เพียบเลยทีเดียว ต้องขอบคุณน้องวีนัสมากๆเลยนะครับ จากศูนย์กระดูกข้อและการแพทย์กีฬาโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนี่แหละนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันดีกว่า เปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านทางออนไลน์คลินิกครับ สักครู่เดียวครับ